เกร็ดความรู้ประจำวัน
ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
อยากกินแต่แป้ง สัญญาณบ่งบอกซึมเศร้า อยากกินแต่แป้ง ของหวาน สัญญาณบ่งบอกซึมเศร้า ร่างกายอยู่ในภาวะเครียดและวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้าส่งผลกระทบต่อคน 280 ล้านคนทั่วโลก และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกิน โดยล่าสุดคณะนักวิจัยในเยอรมนี ที่ทำงานในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบอน ยูเคบีมหาวิทยาลัยบอน และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยทูบิงเยน ค้นพบว่าแม้ผู้ป่วยที่มีภาวะซึมเศร้าจะมีความอยากอาหารน้อยลงโดยทั่วไป แต่พวกเขามักชอบอาหารที่อุดมด้วยคาร์โบไฮเดรต หรือพูดง่ายๆว่าอยากกินแต่แป้ง ภาวะซึมเศร้ากระทบพฤติกรรมการกินอาหาร ภาวะซึมเศร้าในผู้ป่วยแต่ละคนมีความแตกต่างกัน บางคนร้ายแรงจนไม่สามารถออกจากบ้านได้ ในขณะที่บางคนมีข้อจำกัดด้านอารมณ์ แต่ยังสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ซึ่งความแตกต่างของอาการยังรวมถึงการอยากอาหารด้วย โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการซึมเศร้ารุนแรง โดยพบว่าพวกเขามักจะเบื่ออาหาร หรือสูญเสียความอยากอาหารไป แต่ก็มีหลายต่อหลายคนที่ภาวะซึมสุกร้าส่งผลให้อยากและรับประทานอาหารมากกว่าปกติ โดยเฉพาะอาหารที่ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพมากนัก เช่น อาหารหวาน อสระอสระอารอเค็มจัด หรืออาหารจำพวกแป้ง ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลถึงน้ำหนักตัวและร้ายแรงมากขึ้น เมื่อเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆตามมา ศาสตราจารย์นิน โคลเมอร์ จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์และจิตบำบัด โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยทูบิงเยน ระบุว่าแม้ความแตกต่างของอาการที่แสดงผ่านพฤติกรรมการทานอาหาร จะมีความหลากหลายมาก แต่การศึกษาพฤติกรรมเลือกทานอาหารของผู้มีภาวะซึมเศร้า ก็อาจช่วยส่งเสริมแนวทางการรักษาใหม่ๆได้ ภาวะซึมเศร้านำไปสู่การอยากคาร์โบไฮเดรตมากกว่าปกติ มีผลการวิจัยได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Psychological Medicine แสดงให้เห็นเป็นครั้งแรกว่าภาวะซึมเศร้ามีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงความชอบในการกินอย่างเฉพาะเจาะจง ซึ่งคนที่มีภาวะซึมเศร้าจะมีความอยากอาหารที่อุดมด้วยไขมัน และโปรตีนน้อยลง เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมที่มีสุขภาพดี ในทางตรงกันข้าม พวกเขามักชอบอาหารที่อุดมด้วยคาร์โบไฮเดรต เช่น ขนมหวาน นอกจากนี้ งานวิจัยชิ้นนี้ยังพบว่าสัดส่วนของการบริโภคคาร์โบไฮเดรตที่สูงขึ้นยังนำไปสู่ความชอบที่เพิ่มขึ้นต่ออาหารที่อุดมด้วยไขมัน และโปรตีน หรือพูดง่ายๆว่า คนที่มีภาวะซึมเศร้าจะมีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษต่ออาหารบางประเภท ส่วนใหญ่นี่จะเป็นอาหารที่อุดมด้วยไขมัน และคาร์โบไฮเดรต เช่น ช็อกโกแลตนม ซึ่งเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งสาเหตุที่คนที่มีภาวะซึมเศร้าอยากกินแป้งมากขึ้น เพราะการบริโภคคาร์โบไฮเดรตสามารถกระตุ้นการหลั่งสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่สำคัญต่อการควบคุมอารมณ์ ทำให้เกิดความรู้สึกสงบ และเป็นสุขชั่วคราว เป็นควบคุมระดับความเครียดไม่ให้สูงจนเกินไปนั่นเอง sharp ซึมเศร้า sharp ซึมเศร้า sharp คาร์โบไฮ sharp คาร์โบไฮ sharp อาหาร sharp อาหาร sharp วิจัย sharp วิจัย sharp พฤติกรรม sharp พฤติกรรม sharp สุขภาพ sharp สุขภาพ 8 ทริคดูแลความเยาว์วัยของมือที่สำคัญต่อบุคลิกมากกว่าที่คุณคิด สิ่งที่คนเรามักมองข้าม แต่เป็นอีกหนึ่งจุดที่เรื่องบุคลิกของเราให้ดูดี คือมือที่สุภาพดี และไม่แห้งกร้าน เพราะเราจะทราบได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องจับมือกับคนสำคัญ ไม่ว่าจะส่วนตัวหรือ partner ทางธุรกิจ ซึ่งทุกคนทราบหรือไม่ว่ามือ นั้นแห้งกร้าน เกิดริ้วรอย และเหี่ยวย่นเร็วกว่าปกติ เนื่องจากมือเป็นอวัยวะที่แทบจะไม่มีต่อมไขมันอยู่เลย มือจึงสามารถสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนเยาว์หรือความร่วงโรยแห่งวัยอย่างเห็นได้ชัดเจน แบบรนผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพผิว และความงามทันทาน จุลภาคร่วมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง และความงาม แนะทริคดูแลความเยาว์วัยของมือ วิธีฟื้นบำรุง และล็อกความเนียนนุ่มชุ่มชื้น ให้กับผิวมือด้วยเทคโนโลยี Double Moist Double Lock กับผลิตภัณฑ์ Aloe Infused Hand Cream ทริคดูแลความเยาว์วัยของมือ ทริคดูแลความเยาว์วัยของมือ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง และความงามแนะทริคดูแลความเยาว์วัยของมือ และวิธีฟื้นบำรุง และล็อกความเนียนนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวมือว่าดอกจันมือของเราต้องเผชิญกับสภาวะต่างๆ ในแต่ละวัน ตั้งแต่การทำความสะอาดบ้าน ไปจนถึงการสัมผัสกับอากาศแห้ง หรือสารเคมีต่างๆ ที่อาจทำให้มือของเราสูญเสียความชุ่มชื้น เกิดความแห้งกร้าน และเกิดริ้วรอยได้ง่าย ดังนั้นการดูแลผิวมือให้มีความชุ่มชื้น และสุขภาพดีจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราควรใส่ใจ เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวมือเกิดความแห้งกร้าน และริ้วรอยจากการใช้ชีวิตประจำวันดอกจันหนึ่งเลือกใช้สบู่ล้างมือที่มีความอ่อนโยน การล้างมือบ่อยๆทำให้ผิวมือสูญเสียความชุ่มชื้น โดยเฉพาะการใช้สบู่ที่มีสารทำความสะอาดที่แรงเกินไป อย่างโซเดียมลอริลซัลเฟต SLS ยิ่งทำให้ผิวมือเกิดความแห้งตึงได้ง่าย ดังนั้นควรเลือกใช้สบู่ล้างมือที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ หรือสบู่ที่มีสารบำรุงผิว อาทิอะโลเวรา rice bran oil olive oil เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวมือ2ทาครีมบำรุงมือหลังล้างมือทุกครั้ง หลังจากการล้างมือ หลังการสัมผัสน้ำ หรือสารเคมีต่างๆ ผิวมือจะสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่าย ควรทาครีมบำรุงมือที่มีคุณสมบัติในการบำรุง และปกป้องผิวมือจากความแห้งกร้าน3สวมถุงมือเมื่อต้องจับอุปกรณ์ทำความสะอาด การสัมผัสสารเคมีที่อยู่ในน้ำยาล้างจาน หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านต่างๆ อาจทำให้มือเกิดความแห้งกร้าน และระคายเคืองได้4ปกป้องมือจากอากาศแห้งและเย็น การสัมผัสกับอากาศแห้งและเย็นจะทำให้ผิวมือสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายขึ้น ควรใส่ถุงมือกันหนาว หรือถุงมือที่ทำจากผ้าฝ้ายเพื่อป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นจากผิวมือ โดยเฉพาะในขณะทำกิจกรรมกลางแจ้ง5สครับมือเพื่อผลัดเซลล์ผิว การสครับผิวมือสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งจะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และทำให้ผิวมือนุ่มนวลขึ้น สามารถได้ชัดครับธรรมชาติ เช่น น้ำตาลผสมกับน้ำผึ้งหรือโยเกิร์ตผสมข้าวโอ๊ตช่วยขัดผิวอย่างอ่อนโยน และไม่ทำให้ผิวแห้ง6มาสมือเพื่อบำรุงลึก การมัดมือเป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวมือ โดยการทาครีมบำรุงที่เข้มข้น เช่น shea butter แล้วสวมถุงมือผ้าฝ้ายทิ้งไว้ทั้งคืน จะช่วยฟื้นฟูผิวมือให้กลับมาเนียนนุ่มอย่างมีประสิทธิภาพ7ดื่มน้ำให้เพียงพอ การดื่มน้ำวันละประมาณ 1.52 ลิตรเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ผิวมือของคุณชุ่มชื้นจากภายใน ควรดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวแห้งกร้าน8รับประทานอาหารที่ดีต่อผิว การรับประทานอาหารที่มีโอเมก้า 3 วิตามิน E และวิตามิน C จะช่วยบำรุงผิวมือจากภายในโอเมก้า 3 จากปลาแซลมอน และถั่ววิตามิน E จากอัลมอนด์และอะโวคาโด และวิตามิน C จากส้ม และเบอร์รี่ เป็นแหล่งอาหารที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น และความยืดหยุ่นให้กับผิว ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพผิวมือกลิ่นหอมใหม่ล่าสุด Aloe Infused Hand Cream ครีมบำรุงผิวมือ สูตรที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย Sensitive Skin มาพร้อมเทคโนโลยี Double Moist Double Lock ที่ช่วยเติม และล็อกความเนียนนุ่มชุ่มชื้นให้ผิวสวยสุขภาพดีใน 2 ขั้นตอน คลิกดูแลความเยาว์วัยของมือ คลิกดูแลความเยาว์วัยของมือ Double Moist เติมความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มฟู ด้วยส่วนผสมของ Rice Bran Oil สูงถึง 8% จุลภาค Organic Shea Butter และ Organic Aloe Vera ไม่เพียงสระเอแค่เติมความชุ่มชื้น ยังมีประสิทธิภาพ แต่ยังสร้างฟิล์มบางๆบนผิว เพื่อลดการสูญเสียน้ำ Emollient และ Abrasive Double Lock ลอบความชุ่มชื้น ด้วย 2 พลังจากวิตามิน B5 และ Rice Bran Oil ช่วยดึงน้ำในอากาศเข้าสู่เซลล์ผิว และกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิว Humectant พร้อมกลิ่นหอมที่สร้างความสดใสมีชีวิตชีวา และเติมพลังบวกให้แก่จิตวิญญาณด้วยส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยธรรมชาติจากลาเวนเดอร์ เบอร์ราคามาร์ค clary sage และ cardamom ทาน ชาร์ปทานมือชาร์ปมือชาร์ปครีมชาร์ปครีมชาร์ปผิวชาร์ปชาร์ปแฟชั่น beauty ชาร์ปแฟชั่น beauty แฟชั่น beauty แฟชั่น beauty ผ้าเปียกฝนต้องซักใหม่ หรือตากให้แห้งต่อได้เลย เมื่อสายฝนโปรยปรายลงมา เสื้อผ้าที่ตากไว้กลางแจ้งก็เปียกชุ่ม หลายคนคงเคยประสบกับปัญหาที่ว่าผ้าเปียกฝนแบบนี้ต้องซักใหม่เลยไหม หรือแค่ตากต่อก็พอ คำถามนี้อาจดูเหมือนง่าย แต่จริง ๆ แล้วมีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องพิจารณา ผ้าเปียกฝนต้องซักใหม่ไหม กับคำถามในเรื่องผ้าเปียกฝนต้องซักไหม ความคิดเห็นของผู้คนมักแตกต่างกันเสมอ บางคนจะซักผ้าใหม่ทุกครั้งเมื่อกลับถึงบ้าน ในขณะที่บางคนอยอยู่ในกลุ่มมันก็แค่น้ำพวกเขาเพียงแค่รอให้ผ้าแห้งอีกครั้ง แล้วนำผ้าเข้ามาตามปกติ เราอยากจะให้คำตอบที่ชัดเจนแก่คุณ แต่โชคร้ายที่มันไม่ง่ายอย่างนั้น มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ผ้าตากฝน ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่คุณอาศัยอยู่ และท้ายที่สุดขึ้นอยู่กับว่าคุณกังวลกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน คุณภาพอากาศ และมลพิษ นอกจากปัญหาจากฝนแล้วเรื่องของคุณภาพอากาศ และมลพิษยังส่งผลกระทบต่อผ้าเปียกอีกด้วย อนุภาคฝุ่นที่เกิดจากกิจกรรมบางอย่างอาจสร้างความรำคาญได้ โดยมันสามารถเกาะบนผ้าที่ตากไว้ และขอบหน้าต่างทำให้สกปรกได้ อนุภาคฝุ่นยังสามารถระคายเคืองดวงตา และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพืชได้อีกด้วย และหากมีฝุ่นในอากาศเมื่อฝนตก แน่นอนว่ามันจะตกลงบนผ้าที่คุณตากไว้ มลพิษจากฝนเป็นเรื่องจริง คุณคงทราบดีถึงกิจกรรมที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ การก่อสร้างถนน พื้นดินเปล่าที่ถูกลมพัดพา และสถานที่ก่อสร้างรวมถึงโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัย ยานพาหนะบนถนนที่ยังไม่ได้ลาดยาง เหมืองแร่ และเมืองหิน กิจกรรมทางการเกษตร และป่าไม้ล้วนเป็นแหล่งกำเนิดฝุ่นที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น ฝุ่นละอองในปริมาณมากสามารถเกิดขึ้นได้จากแหล่งธรรมชาติ เช่น ร่องน้ำแห้งแล้ง ละอองเกสรจากพืช และการปะทุของภูเขาไฟ นอกจากนี้ยังมีมลพิษที่เกิดจากการเผาขยะ การสูบบุหรี่ เตาผิงไม้ แม้ว่าโดยทั่วไปจะไม่ใช้ในฤดูร้อน ไฟไหม้บ่อขยะ และแม้แต่การจราจร หากคุณอาศัยอยู่บน หรือใกล้ถนนที่มีการจราจรหนาแน่น คุณคงคุ้นเคยกับการสะสมของอนุภาคสีดำละเอียดบนภายนอกบ้านของคุณ อย่างไรก็ตาม ราวตากผ้าโดยทั่วไปมักไม่อยู่ใกล้ถนน หากราวตากผ้าของคุณอยู่ด้านหลังบ้าน และบ้านของคุณไม่ได้อยู่ติดกับทางหลวง คุณไม่น่าจะต้องกังวลเกี่ยวกับอนุภาคสารมลพิษในช่วงบ่ายวันเดียว แบคทีเรีย และกลิ่นอับชื้น สิ่งที่เป็นไปได้มากกว่าคือ คุณอาจรู้สึกว่าผ้าที่ซักแล้วไม่สะอาด หรือมีกลิ่นหอมสดชื่นเท่าที่ควร ยิ่งผ้าที่ซักแล้วเปียกชื้น และอุ่น หรือค่อนข้างอุ่นเป็นเวลานานเท่าไหร่ โอกาสที่แบคทีเรีย และเชื้อราจะเติบโตก็ยิ่งมากขึ้น และโอกาสที่ผ้าจะมีกลิ่นเหม็นก็ยิ่งมากขึ้นตามไปด้วย สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ภายใน 2 วัน ดังนั้น หากผ้าที่ซักแล้วของคุณแขวนตากบนราวตากผ้าในสภาพเปียกชื้นเป็นเวลาหลายวัน แน่นอนว่าคุณอาจต้องซักผ้าใหม่ หรืออย่างน้อยก็ใส่ผ้าเข้าเครื่องซักเพื่อล้างน้ำเปล่า เพื่อให้ผ้าสดชื่นขึ้น การตากผ้าในที่ร่ม หากฝนตกขณะที่คุณกำลังซักผ้า และคุณไม่มีเครื่องอบผ้าแบบระบายอากาศ หรือแบบควบแน่น หรือระบบระบายอากาศเชิงกลที่ทันสมัย การตากผ้าในบ้านของคุณไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก Energy Wise แนะนำว่าคุณไม่ควรตากผ้าในที่ร่มเลย เนื่องจากอาจเกิดการสะสมของความชื้นได้ น้ำทั้งหมดในผ้าเปียกที่ซักแล้วจะต้องไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง มันจะระเหยไปในอากาศภายในบ้านของคุณ ทำให้บ้านมีความชื้นสูงมาก ซึ่งจะทำให้เกิดเชื้อราบนหน้าต่าง ผนัง และเพดาน การเปิดประตู และหน้าต่างเพื่อระบายอากาศในบ้านจะช่วยได้ แต่ก็ช่วยได้ไม่มากนักในวันที่ฝนตก เครื่องลดความชื้นจะช่วยลดความชื้นได้บ้าง แต่คุณจะต้องเปิดเครื่องตลอดเวลาที่ผ้าแห้ง ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการใช้งานมากกว่าเครื่องอบผ้า ดังนั้น บางทีทางออกคือการจับตาดูพยากรณ์อากาศ และอาจมีราวตากผ้าที่มีหลังคาคลุมกลางแจ้ง วิธีตากผ้าอย่างถูกวิธีทำอย่างไรช่วยลดรอยยับทำไมตากผ้านอกบ้านตอนกลางคืน ส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าที่คิด7เครื่องดื่มทางเลือกบูตพลังงานแบบธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งเครื่องดื่มชูกำลัง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ และภาระหน้าที่อันหนักอึ้ง การหาพลังงานเพื่อขับเคลื่อนชีวิตประจำวันจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง หลายคนหันไปพึ่งพาเครื่องดื่มชูกำลังสังเคราะห์ แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีทางเลือกที่ดีกว่านั้น ขอแนะนำเครื่องดื่มบูตพลังงานจากธรรมชาติ ที่รังสรรค์ขึ้นจากส่วนผสมอันทรงคุณค่าจากพืชพันธุ์นานาชนิด7เครื่องดื่มทางเลือกบูตพลังงานหากคุณต้องการวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มพลังงานโดยไม่เกิดอาการพลังงานหมดหลังจากดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง นี่คือ 12 ทางเลือกเพื่อสุขภาพที่คุณควรพิจารณา 1 กาแฟ กาแฟเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของการเสื่อมถอยทางสติปัญญา และโรคมะเร็ง อีกทั้งยังป้องกันการเกิดโรคอื่นๆได้อีกด้วย นอกจากนี้กาแฟยังมีคาเฟอีน ซึ่งช่วยเพิ่มความตื่นตัวและระดับพลังงาน ซึ่งคุณอาจทราบกันดีอยู่แล้ว เมื่อบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ กาแฟสามารถเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณ และเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเครื่องดื่มชูกำลังที่มีน้ำตาลสูงมาก มีหลากหลายวิธีในการดื่มกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟใส่นม กาแฟดำ กาแฟใส่น้ำตาล และอื่นๆอีกมากมาย 2 ชาดำหากคุณเป็นคนชอบดื่มชามากกว่ากาแฟ และชื่นชอบรสชาติที่เข้มข้น ชาดำคือตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับคุณ ชาดำเป็นชาชนิดหนึ่งที่มีการออกซิไดซ์มากกว่าชาชนิดอื่นๆทำให้โดยทั่วไปมีรสชาติที่เข้มข้นกว่า นอกจากนี้ชาดำยังเกี่ยวข้องกับประโยชน์ต่อสุขภาพที่หลากหลาย เช่น การสนับสนุนสุขภาพหัวใจ และการลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง และมะเร็งบางชนิด 3 ชาเขียว ชาเขียวขึ้นชื่อในเรื่องคุณสมบัติในการเพิ่มพลังงานตามธรรมชาติ และมีสารต้านอนุมูลอิสระในระดับสูง เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องดื่มชูกำลัง ชาเขียวให้พลังงานที่ค่อยๆ ปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่ทำให้รู้สึกกระวนกระวายจากคาเฟอีน อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมสุขภาพกระดูก และลดระดับคอเลสเตอรอล 4 คอมบูชา คอมบูชาเป็นเครื่องดื่มชาหมักที่อุดมไปด้วยโปรไบโอติกและวิตามินบี สามารถมอบพลังงานที่อ่อนโยน พร้อมทั้งส่งเสริมสุขภาพลำไส้ ทำให้เป็นทางเลือกที่สดชื่นแทนเครื่องดื่มชูกำลังแบบดั้งเดิม คอมบูชาประกอบด้วยคาเฟอีนประมาณ 10-15 มิลลิกรัมต่อการเสิร์ฟ 8 ออนซ์ และผลิตภัณฑ์คอมบูชาที่ดีที่สุดมักจะไม่มีน้ำตาลเติมแต่ง และไม่มีส่วนผสมสังเคราะห์ 5 น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเป็นแหล่งอิเล็กโทรไลต์ตามธรรมชาติ ซึ่งทำให้เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการคืนความชุ่มชื้น และเติมเต็มระดับพลังงาน น้ำมะพร้าวอุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเพิ่มระดับพลังงาน และความชุ่มชื้นของคุณ เป็นตัวเลือกที่สดชื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังออกกำลังกาย หรือในวันที่อากาศร้อน 6 น้ำผลไม้สด น้ำผลไม้คั้นสดเป็นแหล่งที่ดีของวิตามิน แร่ธาตุ และสารอาหารอื่น ๆ ตามธรรมชาติ และให้พลังงานอย่างรวดเร็ว น้ำผลไม้สดเป็นทางเลือกที่ดี และเป็นธรรมชาติแทนเครื่องดื่มชูกำลังที่มีคาเฟอีนเจ น้ำเมล็ดเจีย การรับประทานเมล็ดเจียที่แช่น้ำสามารถให้พลังงาน และเพิ่มความทนทานระหว่างการออกกำลังกาย หรือกิจกรรมทางกายได้ น้ำเมล็ดเจียให้พลังงานที่ค่อยๆ ปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง และให้ความชุ่มชื้นแก่คุณโดยไม่มีส่วนผสมสังเคราะห์หรือน้ำตาลเหมือนในเครื่องดื่มชูกำลัง ขอขอบคุณ ข้อมูลดริงทานเทสลี่ ภาพ ทูนาเฮราทิเลกล่าง ขิงไม่ได้เหมาะกับทุกคน ใครบ้างไม่ควรทานขิง เพราะกระทบสุขภาพ คุณอาจรู้จักและชื่นชอบการรับประทานขิงสด เพราะความสามารถในการเพิ่มรสชาติให้กับซูชิโรลทูน่ารสเผ็ดของคุณ หรือบางทีคุณอาจเพลิดเพลินกับความซ่าของซอสขิงคั้นสด เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ของคุณ นอกเหนือจากรสชาติแล้ว ประโยชน์ต่อสุขภาพของขิงยังรวมถึงการปรับปรุงการย่อยอาหาร การเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และการต่อสู้กับการอักเสบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเรียนรู้วิธีทำน้ำมันขิง แต่ก่อนที่คุณจะเริ่มเติมลงในสมูทตี้ตอนเช้าของคุณ มีบางสถานการณ์ที่การนำรากขิงมาใช้ในกิจวัตรเพื่อสุขภาพของคุณไม่แนะนำ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงสำคัญที่จะต้องรู้ว่าเมื่อใดที่ไม่ควรรับประทานขิง ทำไมคุณอาจต้องการขิงในอาหารของคุณมากขึ้น ขิงมีหลายรูปแบบ แต่รากของต้นขิงเป็นสิ่งที่ใช้กันทั่วไปทั้งเป็นเครื่องเทศ หรือส่วนผสมในการปรุงอาหาร และเพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์ในรูปแบบอาหารเสริมขิงยอดเยี่ยมในการส่งเสริมสุขภาพที่ยืนยาว เพราะมีสารประกอบที่เรียกว่าจินเจอรอน และโชกายออล ซึ่งสร้างฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสียหายจากอนุมูลอิสระในร่างกายคริสตา เบส นักโภชนาการ กล่าวไว้กับเฮลบวกพูดก่อนหน้านี้ คุณสามารถหั่นหรือขูดขิงสดเพื่อใส่ในซุปหรือซอส ใช้ขิงผงเป็นเครื่องปรุงรสบนผัก ตกแต่งม็อกเทลด้วยขิงเชื่อมเพื่อเพิ่มความเก๋ไก๋ ใช้ขิงดองในแชมโปเก ดื่มในรูปแบบของชาขิง หรือรับประทานเป็นอาหารเสริม รากขิงเป็นที่รู้จักกันว่าช่วยสนับสนุนสุขภาพทางเดินอาหารโดยการปรับปรุงการเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหาร และช่วยบรรเทาอาการท้องอืดและความรู้สึกไม่สบายในระบบทางเดินอาหารโดยการลดการผลิตก๊าซบอนนี่ทาวดิก นักโภชนาการ และผู้เขียนหนังสือ Read It Before You Eat It กล่าวนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติต้านการอักเสบเพื่อช่วยสนับสนุนสุขภาพหัวใจ และบรรเทาอาการของโรคข้ออักเสบทาวดิกกล่าวเสริมว่ารากขิงสามารถช่วยระงับอาการคลื่นไส้และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้ เมื่อใดที่ขิงอาจส่งผลเสียต่อคุณ แม้ว่าโดยทั่วไปขิงจะถือว่าปลอดภัยต่อการบริโภค และแม้จะมีข้อดีมากมาย แต่ก็มีบางกรณีที่บางคนอาจต้องการจำกัดปริมาณการบริโภค หรือหลีกเลี่ยงการบริโภคไปเลยทั้งหมดไคสเตนเลอร์แพทย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านการแพทย์แห่งโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ดและโฆษกของสมาคมระบบทางเดินอาหารแห่งอเมริกา กล่าว ไม่ว่าคุณจะเพียงแค่จับตาดูปริมาณการบริโภคประจำวันของคุณ หรือตัดสินใจที่จะตัดออกจากอาหารของคุณไปเลยทั้งหมด เป็นเรื่องที่คุณควรปรึกษากับผู้ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพ เนื่องจากความเสี่ยงส่วนบุคคล และปริมาณที่เหมาะสมแตกต่างกันไปอย่างมาก ตามที่ดอนสเตนเลอกล่าว ข้อกังวลที่สำคัญที่สุดคือสำหรับผู้ที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด เช่น ฮีโมฟีเลีย ซึ่งเลือดไม่แข็งตัวอย่างเหมาะสม ดอนสเตนเลอกล่าวขิงมีคุณสมบัติในการต้านการแข็งตัวของเลือด หรือทำให้เลือดบางลงเล็กน้อย ซึ่งหมายความว่าอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการมีเลือดออกได้เขากล่าว ขิงมีปฏิกิริยากับยาอะไรบ้าง เนื่องจากมีคุณสมบัติต้านการแข็งตัวของเลือด ผู้ที่รับประทานยาละลายลิ่มเลือด เช่น วาฟาริน หรือแอสไพริน หรือยาต้านเกล็ดเลือดสำหรับสุขภาพหัวใจ เช่น โคลพิโดเกรลจะต้องใช้ความระมัดระวังด้วย การใช้ขิงร่วมกับยาเหล่านี้อาจเพิ่มฤทธิ์และอาจนำไปสู่การมีเลือดออกมากเกินไป หรือรอยช้ำได้ดอนสเตนเลอร์อธิบาย8ประโยชน์ของขิงสมุนไพรไทย เสริมภูมิคุ้มกันโรค กินขิงช่วยลดน้ำหนักได้จริง หรือขอขอบคุณ ข้อมูล เยลานจูด ภาพ พิกซาเบ้ 5 เทคนิครักษารอยดำจากสิว ฟื้นฟูผิวให้ดูกระจ่างใส รอยดำจากสิวเป็นปัญหาผิวที่สร้างความกังวลใจให้กับคนจำนวนมาก โดยเฉพาะเมื่อต้องพบปะผู้คน หรือถ่ายรูป รอยดำเหล่านี้เกิดขึ้นจากการอักเสบของสิวที่ส่งผลให้เม็ดสีเมลานินถูกกระตุ้นให้ผลิตมากขึ้นกว่าปกติ แม้สิวจะหายแล้ว แต่รอยดำที่ทิ้งไว้กลับกลายเป็นปัญหาที่ต้องใช้เวลาในการรักษา วันนี้เรามี 5 วิธีรักษารอยดำจากสิวที่มีประสิทธิภาพ มาแนะนำเพื่อช่วยให้ผิวของคุณกลับมากระจ่างใสอีกครั้ง 5 วิธีรักษารอยดำจากสิวที่มีประสิทธิภาพ 1 ทานอาหารที่มีประโยชน์ การดูแลผิวให้สวยใสต้องเริ่มต้นจากภายใน การรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระจึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการรักษารอยดำจากสิว โดยเฉพาะอาหารที่มีวิตามินซีสูง เช่น ส้ม กีวี สตรอเบอรี่ และมะเขือเทศ ซึ่งช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน นอกจากนี้ อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระยังช่วยลดการอักเสบ และเร่งการฟื้นฟูผิว ทำให้รอยดำจากสิวจางลงได้เร็วขึ้น 2 ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยในการลดรอยดำจากสิว การเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เหมาะสมก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยในการรักษารอยดำจากสิวด้วยเช่นกัน ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารสำคัญ เช่น ไวตามินซี ไนยาซินาไมด์ อาร์บิวทิน หรือกรดโคจิก ทาจิกอาซิดซึ่งมีคุณสมบัติในการยับยั้งการสร้างเมลานิน และช่วยให้แลดูผิวกระจ่างใสขึ้น ที่สำคัญต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อสัมผัสเบาบาง ไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน และปราศจากส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง 3 เลเซอร์รอยดำจากสิว รักษารอยดำจากสิวด้วยเลเซอร์ด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์ที่ทำงานด้วยการส่งพลังงานแสงเข้าสู่ชั้นผิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และการผลัดเซลล์ผิว ส่งผลให้รอยดำจางลง และผิวเรียบเนียนขึ้น อย่างไรก็ตาม การรักษาด้วยเลเซอร์ควรทำภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และต้องระมัดระวังในการป้องกันแสงแดดหลังการรักษาเป็นพิเศษ 4 ใช้ยาทาแผลเป็น ยาทาแผลเป็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษารอยดำจากสิว โดยเฉพาะสูตรที่มีส่วนผสมของไวตามินอี ซึ่งช่วยเร่งการฟื้นฟูผิว และลดการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติ ทั้งนี้ก่อนใช้ยาทาแผลเป็นนั้น ควรปรึกษาแพทย์ หรือเภสัชกรก่อนใช้งาน และควรทดสอบการแพ้ก่อนใช้งานจริง เพื่อป้องกันการระคายเคืองที่อาจเกิดขึ้นได้ 5 มาสการานกอหน้าด้วยสมุนไพร การใช้สมุนไพรธรรมชาติในการมาสการานกอหน้าเป็นวิธีการรักษารอยดำจากสิวที่ปลอดภัย และประหยัด สมุนไพรไทยหลายชนิดมีคุณสมบัติในการผลัดเซลล์ผิว ต้านการอักเสบ และบำรุงผิวให้กระจ่างใส เช่น มะขามเปียกที่อุดมด้วยกรดผลไม้ธรรมชาติ ขมิ้นชันที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และมะนาวที่มีวิตามินซีสูง ทั้งนี้ควรทำอย่างสม่ำเสมอ และระมัดระวังไม่ให้เกิดการระคายเคือง วิธีรักษารอยดำสิว สรุปบทความการรักษารอยดำจากสิวให้จางลงต้องอาศัยความอดทน และการดูแลอย่างต่อเนื่อง การผสมผสานวิธีการรักษาทั้ง 5 แบบที่กล่าวมา ตั้งแต่การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เหมาะสม การรักษาด้วยเลเซอร์ การใช้ยาทาแผลเป็น และมาสการานกอหน้าด้วยสมุนไพร จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา และทำให้ผิวกลับมากระจ่างใสเร็วขึ้น อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เกิดสิวซ้ำ และการดูแลผิวอย่างถูกวิธีเพื่อรักษาผิวให้สวยสุขภาพดีได้7วิธีลดรอยดำจากสิว เห็นผลไว แถมปลอดภัยต่อผิวหน้า 5 วิธีลดรอยดำรอยจากสิว รับประกันผิวใส ไร้ที่ติชัวร์ขอขอบคุณ ข้อมูลโหนพิเมนโซยมากี่โมงคือเวลาที่ดีที่สุดในการกินน้ำมันปลา หรือ Fish Oil น้ำมันปลา หรือ Fish Oil เป็นแหล่งสำคัญของกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งอาจมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ ในบทความนี้เราจะพูดคุยถึงช่วงเวลาที่ผู้คนควรรับประทานน้ำมันปลา วิธีการรับประทาน ปริมาณที่เหมาะสม และประโยชน์ต่อสุขภาพ และผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น กินน้ำมันปลาเวลาไหนดีที่สุด ไม่มีประโยชน์ที่สำคัญในการรับประทานน้ำมันปลาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของวันโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตาม ผู้คนอาจต้องการรับประทานน้ำมันนี้พร้อมกับอาหารที่มีไขมัน การทบทวนงานวิจัยเกี่ยวกับโอเมก้า 3 ที่เชื่อถือได้ในปี 2019 พบว่าการรับประทานโอเมก้า 3 เข้มข้นพร้อมกับอาหารที่มีไขมันช่วยเพิ่มการดูดซึมทำให้ร่างกายดูดซึมได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้การทบทวนงานวิจัยที่เชื่อถือได้ในปี 2015 ที่เก่ากว่า พบว่าการรับประทานกรดไขมันโอเมก้า 3 พร้อมกับอาหารที่มีไขมันต่ำลดการดูดซึมลง วิธีการรับประทาน ผู้คนสามารถรับประทานแคปซูลน้ำมันปลาพร้อมน้ำระหว่างมื้ออาหารได้ หากโดยปกติแล้วบุคคลนั้นไม่ได้บริโภคไขมันมากนักในมื้อเช้า พวกเขาอาจต้องการรอจนถึงมื้อกลางวัน หรือมื้อเย็นก่อนที่จะรับประทาน บางคนมีอาการข้างเคียงเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร เช่น เรอและท้องเสีย เมื่อรับประทานน้ำมันปลา หากบุคคลนั้นมีอาการข้างเคียงเหล่านี้ มูลนิธิโรคข้ออักเสบระบุว่าการแบ่งน้ำมันปลาออกเป็น2ขนาด และรับประทานในเวลาที่ต่างกันของวันอาจช่วยได้ ผู้ที่แบ่งปริมาณการรับประทานออกเป็นครึ่งหนึ่งอาจต้องรับประทานแต่ละครั้งในมื้ออาหารที่แตกต่างกัน ปริมาณการรับประทาน นักวิจัยพบว่าเป็นการยากที่จะกำหนดปริมาณกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่เหมาะสมต่อวัน น้ำมันปลามีกรดไขมันโอเมก้า 3 2 ชนิด ได้แก่ กรดโดโคซาเฮกซาอีโนอิก DHA และกรดไอโคซาเพนทาอีโนอิก EPA ไม่มีปริมาณที่แนะนำอย่างเป็นทางการสำหรับกรดไขมันโอเมก้า 3 เหล่านี้ แต่ข้อมูลเก่าจากสำนักงานความปลอดภัยด้านอาหารแห่งยุโรป EFSA แนะนำว่าผู้คนอาจได้รับประโยชน์จากการรับประทาน 250-500 มิลลิกรัมมกต่อวัน อย่างไรก็ตาม บุคคลจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปริมาณที่เหมาะสมสำหรับตนเอง ตัวอย่างเช่น งานวิจัยจากปี 2019 ที่เชื่อถือได้แนะนำว่าผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงบางอย่างต่อโรคหัวใจ และหลอดเลือดอาจต้องรับประทาน EPA และ DHA ในปริมาณที่สูงขึ้น นอกจากนี้ปริมาณ DHA และ EPA ในอาหารเสริมโอเมก้า 3 อาจขึ้นอยู่กับชนิด และผู้ผลิต บุคคลสามารถอ่านฉลากผลิตภัณฑ์เพื่อตรวจสอบว่าอาหารเสริมมีปริมาณเท่าใดแต่ผลข้างเคียงของน้ำมันปลาอาหารเสริมที่บอกกันว่าดี 2 ประโยชน์สุดเต็มของน้ำมันปลา สรรพคุณเกินคาดที่คุณอาจไม่เคยรู้ ขอขอบคุณ ข้อมูล Medical News Today ภาพ คาทานโรสตูดิโอ